สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นการทำนายดวงให้กับคุณนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดของชาวธาตุไฟในช่วงสิ้นปีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า เอ๊ะสิ้นปีนี้มันมีอะไรน่าชื่นใจบ้างนะ มันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเลยนะคะ เอาละชาวธาตุไฟใครรู้หรือยังไม่รู้จ้ะว่าออมฉลอง 50,000 subscribes นะตอนนี้ล่วงเลยมาจะ 70,000 แล้วนะ ก็เลยรีบแจกนะคะ มีเกมแจกของรางวัลนะคะ 50,000 subscribes ที่ออมเพิ่งผ่านมานะคะ ก็จะเป็น เครื่องรางนะคะที่จะแจกกันทั้งหมด 30 ชุด 30 รางวัลนะคะ คือคนหนึ่งเนี่ยได้ทั้งคู่นี้เลยนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีตะกรุดสาลิกานะคะ ตะกรุดสาลิกาแล้วก็จะมีพ่อขุนช้างนะคะ ซึ่งเซตนี้ถ้ามีไว้แล้วช่วยเรื่องอะไรได้บ้างอ่ะเจรจาค้าขายเสน่ห์เมตตานะคะแล้วก็เรียกโชคเรียกเงิน เรียกทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปนะ ใครที่เหมาะนะคะก็คือคนทำงานฟรีแลนซ์นักธุรกิจ คนทำมาค้าขายนะคะแล้วก็คนที่ทำอาชีพอิสระนะคะถามว่านักศึกษานักเรียนนะคะหรือว่า คนทำงานประจำพกได้ไหมก็ได้ก็คือจะเสริมในเรื่องของการเจรจานะคะแล้วก็เสน่ห์เมตตาแล้วก็เรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะโอเคใครอยากจะรู้ว่ากติกาทำยังไงถึงจะได้ไปนะคะดูที่ description ด้านล่างได้เลยออมแปะรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วแล้วก็มีลิงก์นะคะที่จะให้เข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ใครรู้หรือยังไม่รู้ก็ฝากด้วยนะคะเพราะว่าจะหมดเขตวันพรุ่งนี้แล้วนะคะหมดเขต15พฤศจิกายน2565นะคะ จับฉลากแจก19พฤศจิกายนนะคะจับฉลากแจกกันง่ายๆเลยจ้ะ30ชุดนะคะ เอาล่ะชาวธาตุดิน สิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดของไม่ใช่สิขอโทษค่ะชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟค่ะสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดของชาวธาตุไฟช่วงสิ้นปีค่ะ สิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดของคุณช่วงสิ้นปีโอ้โห The Sun จะมีโอกาสที่ดีมากๆฟ้าจะเปิดให้คุณนะชาวธาตุไฟช่วงสิ้นปีมองว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดโอกาสเปิดนะคะ ในเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานอนาคตทิศทางที่คุณจะไปนะหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ทิศทางว่าฉันจะไปทางไหนเอาว่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวจะเปิดทางให้ละเป็นช่วงการหลุดพ้นชาวธาตุไฟ เป็นช่วงการหลุดพ้นใครมีวิบากกรรมเก่าใครมีอะไรเก่าๆเนี่ยใกล้จะหลุดแล้วเอาว่า นะคะเดี๋ยวคุณน่าจะได้เห็นทางอะไรชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะโอ้โหเปิดทางให้เนื้อคู่ด้วยบางคนจะเป็น partner นะคะ บางคนชาวธาตุไฟคุณกำลังจะได้เจอกับโอกาส ที่ดีมากๆของเนื้อคู่หรือ partner หุ้นส่วน นะคุณกำลังจะหลุดจากสิ่งเดิมๆนะคะสิ่งที่ไม่เข้าท่าสิ่งที่จิตวิญญาณคุณแบบเรียกร้องอยากจะหลุดพ้นไปสักทีนะคะสิ่งที่คุณต้องการจะเห็นว่าอนาคตฉันจะไปทางไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีคนมาชี้ทางให้คุณไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเนื้อคู่ในเชิงคู่รักหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นหุ้นส่วนก็ได้ นะคะ โอเค ชาวธาตุไฟสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดนะคะของคุณในช่วงสิ้นปีเอามองว่าคุณจะมีเหตุผลมากขึ้นค่ะ คุณจะมีเหตุผลกับตัวคุณเอง ออมรู้สึกว่าชาวธาตุไฟจริงๆคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามนะคะเหมือนเคยผ่านความเจ็บปวดหรือตอนนี้ก็ยังอาจจะยังเจ็บอยู่ก็ได้ นะคะแต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าในช่วง สิ้นปีอ่ะ เดี๋ยวฟ้าจะเปิดให้คุณแล้วนะเพราะฉะนั้น3ดาบเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่คุณจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยวางนะคะแล้วซึ่งเอามองว่าชาวธาตุไฟจะทำได้คุณจะใช้เหตุและผลกับมันมากขึ้นใครที่อยู่ในวิบากกรรมรักสามเศร้ากำลังจะหลุดเพราะว่าคุณจะมีเหตุผลกับมันมากขึ้น นะใครที่เคยมีเรื่องราวเจ็บปวดใจผิดใจกับหุ้นส่วนผิดใจกับอะไรต่างๆเอามองว่าคุณคงจะเลิกเสียอกเสียใจอะนะคะแล้วก็คงจะใช้เหตุและผลหรือว่า มั่นใจในความคิดของตัวเองมากขึ้นเคยสับสน เคยไม่รู้จะเอายังไงดีกับสถานการณ์นั้นนะที่ทะเลาะกับเพื่อน แตกคอกับหุ้นส่วนนะคะหรือว่ามีเรื่องราวเข้าใจผิดอะไรกันเอามาว่าคุณจะเข้มแข็งขึ้นนะคะเข้มแข็งขึ้นมีเหตุมีผลนะแสดงว่าตัวคุณกำลังจะหลุดออกจากความดำดิ่งอะไรบางอย่าง นะคะในบางเคสได้เจอเนื้อคู่แต่เป็นการเจอเนื้อคู่ที่คุณใช้เหตุและผลมากๆนะเพราะว่าคุณเคยเจ็บเคยอกหักเคยอะไรมานะเพราะฉะนั้นแล้วชัดเจนเลยฟ้าจะเปิดให้คุณ นะคะโอกาสจะเปิดให้คุณหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างได้มองเห็นทิศทางที่จะไปมากขึ้น ด้วยเหตุและผลด้วยสติปัญญาของคุณ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนรัก หุ้นส่วนเนื้อคู่อะไรก็ตามเข้ามานะคุณจะหนักแน่นมั่นคงในตัวคุณเองและใช้เหตุและผลกับมันมากๆซึ่งเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าคุณเคยเจ็บมามากๆนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังเจ็บอยู่เอามองว่า พยายามปล่อยวางปล่อยออกก่อนนะปล่อยออกปล่อยวางไปค่ะปล่อยวางเพื่อเปิดรับ นะพลังงานของความเข้มแข็งพลังงานของสติ นะพลังงานของการที่คุณนั้นจะปักหลักอย่างมั่นอกมั่นใจนะคะคงจะไม่ได้ถลายถลำเตลิดไปกับห้วงอารมณ์อะไรแล้วล่ะนะคะเอามองดู นะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณน่าจะ อาจจะกำลังคิดหรือตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตอะไรบางอย่างด้วยค่ะน่าจะเปิดทางให้คุณได้ใช้สติได้ใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ อุ๊ปส์ขอโทษค่ะไพ่กระเด็น เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขอโทษนะคะขอหยิบไพ่ก่อนอึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไพ่นะคะมีอะไรอยากจะ บอกนะคะชาวธาตุไฟบ้าง สิ่งที่น่าชื่นใจที่สุดของชาวธาตุไฟช่วงสิ้นปีไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ Seven of Cups ช่วงสิ้นปีจะเป็นช่วงที่โอกาสฟ้าเปิดให้ตัวคุณนั้นนะคะจริงๆอาจจะมีทางเลือกเข้ามาหลายๆทางนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไอเดียต่างๆนะเนี่ยมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างหรือว่ามีคนมาให้เลือกนะคะเรื่องของหัวใจเนี่ย นะคะ แต่ว่านะคะตัวคุณเองต้องการความรักนะชาวธาตุไฟนะคะแม้ว่าคุณจะดูเป็นคนที่โลดแล่นแล้วก็เป็นนักรักคนหนึ่งนะแต่ว่าคุณดูจะ ต้องการความรักแล้วล่ะนะเอารู้สึกว่าไพ่อาจจะแนะนำว่าให้เลือกคนที่คุณรัก ให้เลือกคนที่รักคุณ นะคะการที่คุณได้เลือกคนที่คุณรักหรือเขารักคุณเอามองว่ามันจะเป็นทิศทางที่มีอนาคตอ่ะ เอารู้สึกแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูเพิ่มก่อน Nine of Cups แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือการรักตัวเอง นะเอามีความรู้สึกว่า ตัวคุณจะอยู่ในภาวะของการที่ มีทางเลือกมีไอเดียนะคะมีโปรเจกต์ แต่จงเลือกทำในสิ่งที่รัก เลือกในสิ่งที่ เขารักคุณเอางี้ถ้าเป็นงานเนี่ยเลือกทำในสิ่งที่คุณรักและมีใจให้มันแต่ถ้าเป็นบุคคล ให้เลือกคนที่คุณรักและเขารักคุณ นะคะแล้วก็ออมรู้สึกว่ามันน่าจะมาเติมเต็มความสุขได้ดีมากๆนะคะแล้วก็เหมือนไพ่ก็จะแนะนำด้วยว่าคุณก็อย่าเพิ่งไปทิ้งความสุขของตัวเองนะมันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะหลุดพ้นอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะต้องเข้าไปขลุกกับเรื่องความรักอีกครั้งนั้นอย่าลืมว่าความสุขของตัวเองนั้นสำคัญที่สุดนะคะเนี่ยเลือกที่จะมั่นคงกับตัวเองค่ะออมรู้สึกว่า ถ้าชาวธาตุไฟเลือกถูกมันเกี่ยวข้องกับการเลือกด้วยนะถ้าชาวธาตุไฟเลือกถูกออมมองว่าครั้งเนี้ยรักครั้งเนี้ยจะเป็นรักที่มั่นคงของคุณนะคะ จะเป็นรักครั้งสุดท้ายออมขออนุญาตทำนายแบบนี้ Queen of Cups Queen of Pentacles นะคะรักที่มั่นคงเป็นรักครั้งสุดท้ายที่จะเติมเต็มความสุขให้คุณไพ่ขึ้นมาในเชิงว่า รักครั้งนี้ถ้าคุณเลือกถูกคุณจะมีความสุขกับมันนะไพ่ไม่ได้บอกว่าเขาจะมีความสุขนะแต่ไพ่บอกว่าคุณน่ะจะมีความสุขกับรักครั้งนี้ จะมีความสุขกับการลงทุนครั้งนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณเลือกถูกเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องการงานต่างๆเนี่ยมันจะนำพาความมั่นคงมาให้คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวธาตุไฟอ่ะ แต่คุณ <laughs> ข้อเสียอ่ะเอามาว่าไพ่อยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟข้อเสียของคุณอะคือคุณเป็นคน ขี้โลเลเนาะบางทีคุณไม่แน่ใจอะเนื่องจากอะไร หลายอย่างเกินนะคะโปรเจกต์เยอะ อะไรมาให้คิดเยอะมีมาให้เลือกก็เยอะเกินไป อันนั้นก็น่าจะดีอันนี้ก็น่าจะใช่ไอ้นั่นก็เหมือนจะ เติมความสุขให้ฉันได้ไอ้นี่ก็เหมือนจะมั่นคง <laughs> นี่ออมขออนุญาตพูดรวมๆทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักเลยนะคือ feeling ความรู้สึกคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น เลิกลังเล อย่าลังเลกลับมาเป็นใครบางคนที่เป็นตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ใช้ passion นำทางมาตลอดนะชาวธาตุไฟ แต่เนื่องจากสถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณสับสนเช่นความเจ็บปวดในใจที่คุณมี การที่เคยถูกเข้าใจผิดการที่มีเรื่องบาดหมางผิดใจกันกับใครนะการที่คุณเคยอยู่ในสถานการณ์อกหักรักคุดสถานการณ์ที่มันแย่มากๆเจ็บปวดมากๆเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่คุณจะสับสน ระหว่าง ฉันจะเอาความรักเป็นหลักหรือฉันจะเอาความมั่นคงเป็นหลักดีล่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใดขอเพียงแค่คุณเลือกถูกจงใช้ passion นะคะชาวธาตุไฟคุณจะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองด้วยการเป็นใครบางคนที่แบบใช้ passion ในการเลือก ใช้ความกระตือรือร้นใช้ความสุขในใจใช้อะไรบางอย่างที่คุณแบบเสกสร้างได้อะเอารู้สึกว่าชาวธาตุไฟจริงๆคุณเป็นคนเสกสร้างได้อะ ไพ่ใหญ่เนี้ย นะคะเป็นไพ่ของคนที่เสกสร้างได้และสำเร็จอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชาวธาตุไฟสามารถที่จะ balance พลังงานของตัวคุณเองให้กลับมาเป็นธาตุไฟ นะคะที่ทำอะไรด้วย passion ทำอะไรด้วยความสนุกสนานกระตือรือร้นนะคะแล้วก็แบบสนุกกับการทำมันอะไม่ว่าจะเป็นการงานที่คุณรักที่คุณเลือกแล้วโอเคฉันจะลองเอาโปรเจกต์นี้มาทำซิเพราะฉันรู้สึกฉันชอบมันถูกใจฉันจงทำมันด้วยความสนุกจงทำมันด้วยความกระตือรือร้นและมีไฟอยู่เสมอค่ะและสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะนะเมื่อคุณเลือกแล้วจงกระตือรือร้นที่จะนะคะเข้าหา กระทำนะและ เขาเรียกว่าคบหาดูใจกันด้วยความสนุกสนานอะ มันเป็นไพ่ของคนมี passion แล้วคุณจะทำอะไรสำเร็จความรักก็จะสำเร็จ นะคะ อุปสรรคมันมีแค่ว่าคุณยังสับสนอยู่แค่นั้นเองนะคะยังไม่แน่ใจในตัวเองเพราะฉะนั้นลองกลับมาเป็นตัวของตัวเองดูซิ นะคะกลับมาใช้สวมพลังงานของชาวธาตุไฟ นะที่เปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน passion คุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์เหมือนเด็กมีเด็กอยู่ในตัวคุณอะชาวธาตุไฟนึกออกใช่ไหมจริงๆคุณมีเด็กอยู่ในตัวคุณที่คุณ หลงลืมไปเพราะอะไรฉันเคยเจ็บมาฉันเคยไปอยู่ในสมรภูมิอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเอามองว่าสิ้นปีนี้จะเป็นช่วง ที่เด็กในตัวคุณนั้นจะฉายแววอีกครั้ง ความเป็นเด็กที่สนุกสนานนั้นจะฉายแววอีกครั้งแล้วออมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะอยู่ใน moment ของความสุขสนุกและความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปลังเลสับสน อะไรเยอะ <laughs> เพราะว่า รู้สึกได้เลยว่าคุณอาจจะยังแอบลังเลสับสนใจอยู่บ้างค่ะ แต่ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟเอาไม่จำเป็นต้องเปิดเรื่องความรักแล้วนะ เพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างครบรสนะคะ ครบรสแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักงานเงินนะคะ มันมาครบอยู่แล้ว นะคะ ก็อวยพรให้ชาวธาตุไฟนั้นนะคะ ได้เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ ได้เลือกในสิ่งที่ใช่ เพราะสิ้นปีนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ เลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นงานที่คุณรักและอยู่อย่างมั่นคงไปตลอดนะคะ หรือจะเป็นความรักนะคะ ครั้งสุดท้ายของคุณก็เป็นไปได้นะ ชาวธาตุไฟนะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่เลือกแล้วกันนะคะ เอาละฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย